โอ้ใช่ ออกแรงเยอะๆ สวัสดีค่ะ โอ้เฮ้ยไม่ทันเห็นนะครับ นี่ลูกสาวฉัน ฉันอยากให้คุณ train เธอโอเคนะ โอเค ไงคะ แล้วต้องทำอะไรบ้างอะ วันนี้เหนื่อยจัง ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ทำเอาหิวน้ำเลยอะดีจัง อุ่นเกิน เอาไปเก็บ รู้สึกตึงจัง ต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะ ให้ร่างกายยืดหยุ่น ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ พูดง่ายดีนะ แล้วหน้าท้องฉันจะแบนไหม แน่นอน ทำไม เดี๋ยวแม่เธอก็ซื้อให้เองแหละ แล้วแม่ก็จะบอกว่าซื้อลูกมาให้ฉัน เธอสมควรได้แล้ว เออเยี่ยมเลย ฉันหิวพอดี เราต้องพูดถึงเรื่องอาหารสุขภาพกันทีหลังนะ การทำเล็บใหม่ๆเนี่ยทำให้อารมณ์ดีที่สุดละ ได้เวลาแล้วเหรอ เจ้าหญิงตัวน้อยของฉันเป็นไงบ้างนะ เราทำได้ดีเลย แง่ละ แต่ผมอาจต้องการรถพยาบาลนะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก คุณสมควรได้รับค่ะ จริงดิ ไปเถอะลูกรัก เราต้องไปซื้อลูกม้ากันอีก กลับมาได้ตลอดนะครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่ถูกหวยแฮะ ถึงเวลาแล้วเหรอ ใช่ ตื่นเต้นจัง เห็นพวกเขาไหม โอเค พร้อมนะ1 2 3 เย่ ตาหนูล่ะเฮ้ยก็ได้ กางข้อศอก แล้วตอนนี้ก็ซ้าย ขวา เฮ้ยเธอเปลี่ยนท่าแล้ว ยืดไปทางซ้ายและขวา ข้อศอกถึงเข่าไปเลย ข้อศอกถึงเข่า ข้อศอกถึงเข่า โอเค ตาแม่บ้าง มาเปลี่ยนกัน ฉันต้องพักอยู่ดี แล้วก็สควอตย่อแล้วยก ตอนนี้เป็นท่าสควอตแล้ว จริงเหรอ ไม่ชอบสควอตเลยอะ แตะนิ้วเท้า ยืดตัวกันหน่อย เร็วค่ะแม่ แตะนิ้วเท้า โอเค ตอนนี้หายใจเข้า เก่งมากทุกคน แค่เนี้ย เสร็จแล้ว เร็วจัง ดีนะที่เราไม่ได้ต้องจ่ายเงิน แบ่งกล้ามหน่อย การนับเงินเนี่ยเป็นกิจกรรมโปรดของฉันเลย เดี๋ยว นี่มันหนาวขึ้นหรือเปล่าอ่ะบุย ไฟไม่ได้ช่วยอะไรให้ฉันอบอุ่นขึ้นเลย รู้แล้ว ไฟแค่ต้องการเชื้อเพลิงอีกเล็กน้อย นี่น่าจะใช้ได้ ดีขึ้นเยอะ หนาวจัง เท้าชาไปหมดแล้วอะ ว้าว ดูนั่นสิ ฉันรู้สึกอุ่นขึ้นแล้ว โอ้ อยู่ได้ไม่นานแฮะ ทำอะไรสักอย่างสิ บางทีถ้าทุบเหมือนในหนังน่าจะใช้ได้ ไม่ ฉันลองแล้ว เยี่ยมมาก ฉันจะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งแล้ว ต้องทำอะไรได้บ้างสิ อ่ะรู้แล้ว ใช้ค้อนตรงนี้ ทำได้แล้ว โอ้ฉันกำลังละลาย เธอทำอะไรอะแค่ซ่อมทีวีอะเธอคิดว่าไง ว้าวชอบมากเลยเธอเจ๋งจริงๆหยุดเลยทำฉันเขินหมดละอู้เธอตัวอุ่นจัง
โฮโฮโฮของขวัญอีกเอ้ย
ว้าวซานต้าฉันดีใจจังที่คุณอยู่ที่นี่ฉันอยากได้หมาอีกตัวและคนที่จะทำความสะอาดมัน
ฉันจะต้องไปแล้วคืนนี้ยุ่ง อ๋อ
หยุดเลยซานต้า
คุณรู้บ้างไหมว่ามีของขวัญอีกกี่ชิ้นที่ฉันต้องไปส่งนะ
คุณได้ยินที่เธอบอกแล้วเริ่มจดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น แล้วก็อย่างที่บอก หมาคนทำความสะอาดรถโทรศัพท์พ่อบ้านฉันต้องการเรือลำใหม่ก็พ่อไม่ให้ยืมนี่นาลูกหมาเพชรเพิ่มอีก
เพชรเพิ่มอีกเหรอ
แล้วก็ฉันว่าหมดละ
แค่นี้เหรอแน่ใจนะว่าไม่ได้ลืมอะไร ต้องไปแล้ว
ช้าก่อน
ไม่เอานะ
ฉันก็มี list อยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เยอะหรอกฉันอยากได้แว่นกันแดดใหม่
แค่นี้เหรอ พอกันทีฉันจะไปเที่ยวพักผ่อนวันคริสต์มาสหน้า นี่บ้านหลังสุดท้ายแล้วคืนนี้ยุ่งจริงๆ โอ้ซานต้าต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ โอ้ว้าวคุกกี้กับนมของโปรดเลยดูน่าอร่อยจัง โอ้ฟันฉันไม่กินหรอกนะอย่างน้อยก็มีนม งานซานต้าทำให้กระหายน้ำน่ะ โอ้ ไม่ค่อยดี โอ้ ของฉันแย่แล้ว โอ้โอ้ซานต้าต้องไปเข้าห้องน้ำ
ง่วงจัง เฮ้ยซานต้ามาล่ะ เสียงดังอะไรกันน่ะดูสิว้าวของขวัญมาดูกันว่าเราได้อะไรว้าวเยอะแยะเลยเป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดเลย โอ้ยดูสิพวกเขาไปเที่ยวกันสนุกแค่ไหน ไม่แฟร์เลยฉันก็อยากไปเที่ยวบ้างเหมือนกันน่ะหรืออย่างน้อยก็ทำให้คุณคิดว่าฉันไปเที่ยว อิจฉาจัง เดี๋ยวได้ไอเดียแล้ว โอเคแค่ต้องใช้ฝาหม้อ เราต้องใช้ไขควงนี่เพื่อถอดที่จับออก ได้แล้วดูดีนี่ โอเคตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อไป ทีวีมีภาพสวยๆจากอวกาศและตอนนี้ก็ถ่ายรูปเซลฟี่ เอาล่ะไหนมาดูซิมันออกมาเป็นไงมั่งโอ้ยทุกคนสนุกกันมากเลย รูปของจูลี่ โอ้ที่รักมานี่สิ ฮะอะไรเหรอคะ หนูพยายามใช้ฝาหม้อเพื่อทำให้ดูเหมือนหน้าต่างเหรอฟังนะฉันเป็นแม่บุญธรรมของเธอเดี๋ยวฉันจัดการให้ เอาล่ะพร้อมไปอวกาศจริงๆหรือยัง จริงเหรอคะว้าวคุณเจ๋งที่สุดเลย วู้ฉันอยู่บนจรวดของจริงกำลังไปอวกาศ ว้าววิวสวยมากเลยอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับน้ำของฉันอะอ๋อใช่เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงช่างเหอะ พลุนี่เจ๋งมากเลยอะโอ้เดี๋ยวนะแต่มันเจ๋งมากขอลองอะไรหน่อยนะแค่วางนี่บนโต๊ะแล้วเอาแก้ววางทับ เจ๋งแบบนี้ดูเจ๋งมากๆเลยอย่างกับว่าฉันได้นั่งแถวหน้าเลยล่ะ อู้ฉันชอบนั่นที่สุดเลย โอ้พระเจ้าตกใจหมดขอโทษแต่มากับฉันสิ โอเคพร้อมดูพลุของจริงหรือยัง ใช่เราพร้อมแล้วจัดมาเลยอู้เจ๋งมาก แค่นี้เหรอคะคิดว่าจะมีอีกโอ้รอแป๊บนะเดี๋ยวฉันจัดการให้ ใช่เอาพลุมาให้หมดเลยค่ะ พร้อมหรือยังมันมาแล้ว วู้ เป็นพลุที่เจ๋งที่สุดเลยและคุณก็เป็นแม่บุญธรรมที่เจ๋งที่สุดด้วย เธอน่ารักจังดูสิฉันมีของขวัญให้ด้วยนะ นกพิราบสวยใช่ไหมล่ะจริงๆด้วยมันสวยมากเลย โอ้โห อิวมันขี้รถอ่ะ ขี้นกเต็มไปหมดเลย
เพิ่งกลับจากร้านทำผม ฉันชอบทรงผมนี้จริงๆ อะไรกัน มีรอยเปื้อนสกปรกเต็มไปหมดเลย โอ้ย ไปทางนั้นสินะ โอ้ไม่ ห้องน้ำ ฮัลโหล มีทั่วทุกที่เลย มีอะไรสักอย่างอยู่หลังม่านอาบน้ำด้วย กลัวไป จับได้แล้ว
อ๋อ ไงคะแม่
โอ้ยเละเทะไปหมด ดูลูกสิ ช็อกโกแลตแท่งเหรอ แม่ก็นึกว่าส่งช็อกโกแลตมาซะ
แต่นี่ของหนูนะ
ส่งมาเร็ว
ไม่แฟร์เลย
ลูกกินช็อกโกแลตเข้าไปหมดนี่เลยเหรอ รู้แล้ว ใส่ช็อกโกแลตลงในชาม แล้วนำไปละลาย จุ่มช้อนลงในช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว จากนั้นก็จุ่มลงในชามเกล็ดน้ำตาลหลากสี ก็จะได้อมยิ้มช็อกโกแลตบนช้อน แม่มีของว่างมาให้จ้ะลูก
โอ้ว้าว
เอานี่
ให้หนูทั้งสองอันเลยเหรอ อร่อยจัง ขอบคุณค่ะแม่
ยินดีจ้ะลูกรัก ตอนนี้ฉันต้องจัดการสภาพเละเทะพวกนี้แล้วสินะ